สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะลักกี้อยู่ที่เอมาร่าคลินิกสาขารัชโยธินค่ะ นี่วันนี้นะคะลักกี้เนี่ยมีปัญหาผิวหน้านะคะ จุดด่างดำจากสิวแล้วก็จุดด่างดำบนใบหน้าเนี่ยอยากให้แต่งหน้าออกมาแล้วดู bright ดูสวยนะคะลักกี้ก็อยากจะพาทุกคนนะคะ ไปพบคุณหมอแล้วก็ไปปรึกษากับคุณหมอกันได้เลยค่ะ
โอเคสวัสดีค่ะวันนี้น้องกี้ปรึกษาคุณหมอเรื่องอะไรดีคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ คือหนูมีปัญหาคือตั้งแต่แรกคือมีรอยกระอยู่แล้วค่ะ
อืม
แล้วก็ทำงานเนี่ยต้องเจอแสงแดดเยอะมากเลย
อืม
แล้วรอยกระมันก็เข้มขึ้น
อืม
แล้วก็
อืม
มีรอยสิวด้วย บางครั้งเนี่ยเวลาแต่งหน้าเนี่ยจะต้องลงรองพื้นหนามากแบบ2-3ชั้นเลย
เออ
ใช่ค่ะ ก็เลยสนใจที่อยากจะมาแก้ปัญหาตรงนี้ค่ะ
อ๋อแต่นี่ดูแบบว่าแทบจะไม่มีอะไรให้หมอทำเลยนะคะน้องกี้หน้าเนียนมาก
จริงๆจริงๆแต่งหน้าเยอะค่ะก็เลยแบบอยากจะแก้ไขปัญหารอยจุดด่างดำตรงนี้เพื่อที่จะได้
เออ
ลดประหยัดเครื่องสำอางมากขึ้น
อ่ะประหยัดเครื่องสำอางโอเคเราจะได้ลงรองพื้นน้อยลงเนาะอ่า
<laughs> ค่ะคุณหมอว่าควรทำอะไรดีคะ
จริงๆ ถ้าเป็นรอยกระมีรอยสิวหลายๆ อย่างที่ทำให้สีผิวเราดูไม่สม่ำเสมออะค่ะหมอจะแนะนำเป็นเครื่อง LUMACCA เลยค่ะใช่เพราะว่าเครื่องนี้เครื่องเดียวจะเก็บได้ทั้งรอยสีน้ำตาลรอยดำรอยแดงได้ทุกอย่างเลยแล้วก็ได้หน้าใสรวมๆด้วยการทำงานของเครื่องนี้นะคะจะเป็นลักษณะคลื่นความยาวคลื่นค่อนข้างกว้างค่ะแบบ
อืม
IPL เลยแต่ว่าจะเป็น IPL ที่ความเข้มข้นมากกว่า IPL ปกติถึง3เท่านะคะเพราะฉะนั้นมันเลยได้ผลค่อนข้างดี
อืมค่ะ 3 เท่า
อ่าใช่ค่ะแล้วก็ที่สำคัญคือเครื่องเนี้ยค่ะจะไม่ได้ทำให้เกิดแผลอะไรบนผิวหน้าจะไม่ได้มีการตกสะเก็ดหรือว่าอะไรอะค่ะก็คือเราสามารถใช้หน้าได้ตามปกติล้างหน้าแต่งหน้าได้เลยแล้วก็หลายๆคนจะรู้สึกด้วยว่าแต่งหน้าติดดีขึ้น
โอ้ดีมากเลยค่ะก็คือไม่ต้องพักฟื้นด้วยแล้วก็หลังจากทำเครื่องนี้ไปแล้วเนี่ยก็คือแต่งหน้าได้เลย
อาใช่ ใช่แต่งหน้าได้เลยค่ะ
ทำงานได้เลยออกไปใช้ชีวิตปกติได้เลยค่ะ
ใช่ ค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะก็อยู่ในขั้นตอนของการคลีนหน้าค่ะจะมีพี่ผู้เชี่ยวชาญนะคะมาคอยคลีนหน้าให้นะคะทุกคนก็ไม่ต้องกังวลเลยนะคะแต่ว่าหลังจากนี้แอบตกใจนิดนึงนะคะเพราะว่าจะต้องหน้าสวยค่ะเพื่อทำเครื่องLUMACCAในขั้นตอนถัดไปนะคะเดี๋ยวผลจะเป็นยังไงเรามาติดตามกันค่ะ
นี่นะคะคุณหมอก็กำลังทำการใส่แว่นกันแดดไม่ใช่กันแสงเลเซอร์นั่นเองเนาะ
ใช่ เดี๋ยวหมอ test พลังงานนิดนึงนะคะรบกวนเอียงหน้าไปฝั่งขวานิดนึงโอเค
ค่ะก็อันนี้หลังทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
เสร็จแล้ว
ระหว่างทำเนี่ยก็ไม่เจ็บเลย คุณหมอมีการ test ถามก่อนเลยค่ะว่าร้อนไปไหมแล้วก็รู้สึกยังไงค่ะ
อืม อ่า
ก็ระหว่างทำก็รู้สึกสบายมากชิลๆจะมีความร้อนนิดนึงแต่เป็นความร้อนที่ทนได้แล้วก็สบายมากๆค่ะ วิธีการดูแลตัวเองหลังทำอะค่ะ
หลังทำไม่ต้องดูแลตัวเองอะไรมากเลยค่ะก็ใช้ชีวิตได้ตามปกติเลยแต่ว่าอาจจะมีแค่เลี่ยงแดดนิดๆหน่อยๆค่ะประมาณสัก1-2สัปดาห์แต่ว่าไม่ได้ซีเรียสนะคะแค่เราไม่อยากให้รอยที่มันเป็นอยู่มันเข้มขึ้นหรืออะไรแค่นั้นเองค่ะใช้ชีวิตได้ตามปกติเลยแต่งหน้าได้เลยค่ะ
ค่ะ โอ้ดีมากๆเลยค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่สนใจอยากหน้าใสแบบนี้นะคะ ก็ทัก inbox แฟนเพจได้ที่ amara clinic ได้เลยนะคะ อยากหน้าขาวใสมีออร่าต้อง LUMACCA ที่ amara clinic นะคะ